สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะวันนี้ <laughs> คิดถึงมากๆ คิดถึงจังเลย คิดถึงสุดๆนะคะ วันนี้ จริงๆแล้วอะค่ะ อุ๊ย ตายแล้วลืมเปิดไฟ <laughs> หน้าดำเชียว <laughs> โอเค it's okay now โอเค เอาใหม่นะคะ เราจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ข้างหลังจริงๆมีสีแดงด้วยนะคะ เพราะวันนี้ไปดูหนังผีมา สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ จาเม่จามรีค่ะ จาก BaanEng นะคะ จริงๆเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย จาเม่เนี่ยได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วก็เม้าท์มอยกัน นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราน่าจะทำอะไรบางอย่าง เนื่องจากว่าจาเม่ชอบดูหนัง ดูทุกเรื่อง ดูทุกรอบ ดูทุกเรื่องจริงๆ ดูจนไม่รู้จะดูอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็เลยมาแบบที่เรียกว่า ตอนใหม่ของช่องนะคะ ซึ่งเราจะเปิดรายการด้วยการพูดชื่อ ตอนนะคะ ซึ่งก็คือ Scene and Seen Review ติดศัพท์ เย้ วันนี้มาคนเดียวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยชวนเลิกคิวมาอีกทีหนึ่ง ถ้าเลิกคิวสะดวกนะคะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชอบดูหนังเนาะ แล้วพี่กระเทยก็บอกว่า ทำไม ไม่ทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับการดูหนัง รีวิวอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเนาะ เราจะมารีวิวอะไร เราจะมารีวิว อันนี้ค่ะ ภาพยนตร์ที่ชื่อว่า
นะคะ เราดู ที่ Esplanade แครายนะคะ อ๋อ รอบเก่ายังไม่หมดเลยนะคะ แต่เราดูรอบประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ เรื่องนี้ค่ะ Kayaor ไม่คาดหวังนะคะ จะไม่ผิดหวังเนาะ
เออ
จุ๊บแล้วเจอกันหลังดูเสร็จ
แล้วยังไง อ้าว จบไปแล้ว เอาใหม่
วันนี้นะคะ
<laughs>
เราจะเปิดช่องใหม่ พอดีว่าคุยกับพี่กระเทยคนหนึ่ง แล้วเขาบอกว่า แล้วทำไมเธอไปดูหนังทุกเรื่องทุกรอบทุกวัน
เรื่องเดิมเรื่องเดิมพูดซ้ำๆ
ทำไมเธอไม่ทำรีวิวหนัง
คิดอะไรไม่ออก
โอเคได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูหนังเรื่องนี้กันค่ะ นี่ค่ะ Kayaor นะคะ ไม่รู้หรอกนะคะว่าหนังจะอ่อมขนาดไหน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วเนี่ย อุ้ยเด็กเจียวจ้าวมากเลยค่ะ เราก็จะมาดูว่า หนังเรื่องนี้มันเลิศขนาดไหน ถ้ามันไม่เลิศหรือมันเลิศ เรามีคำศัพท์ที่จะชื่นชมหนังนี้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาเจอช่วงใหม่ของ BaanEng กันนะคะ BaanEng กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร BaanEng เหงาค่ะ โอเคนะคะ จุ๊บๆ แล้วเจอกันหลังดูเสร็จ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไปดูหนังมานะคะ รอบตอนเย็นๆนะคะ Remove ออกก่อน remove ออกก่อนนะคะ remove ก่อน ก็เลยได้ไปดูหนังเรื่อง Kayaor นะคะ ซึ่ง ชื่อเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างยาว ยาวมาก Kayaor Kayaor ก็คือคายอ้อ ทับศัพท์ไปเลยเลิศๆเนาะ เนาะ ฉันควรจะเขียนแบนเนอร์ไหม ใช่ ฉันควรเขียนแบนเนอร์ มันคือ <laughs> โอ๊ยตายละ ไม่ทัน ทำอะไรไม่ทัน ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดกลับมาแล้วมันยังเอ๋ออยู่ เพราะว่าหายไปนาน แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการคิดถึงกันเนาะ เขาก็ใช้คำว่า Kayaor เขาใช้คำนี้เลย Kayaor มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ชื่อภาษาอังกฤษคือยาวมาก เขาใช้คำว่าอะไรบ้างอะ disrespecting faith and the supernatural เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ นอกจากมารีวิวหนังแล้วว่าหนังเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สนุกแค่ไหน ฉากตื่นเต้นเป็นยังไงบ้าง เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์กันด้วย เพราะฉะนั้นตอนใหม่ของเราก็คือ Scene and Seen รีวิวติดศัพท์ EP ที่ 1 Kayaor เรามาดูหนังกันก่อน เอาเล่าเรื่องของหนังก่อนเนาะ ตกใจตอนที่หนังเริ่ม เพราะว่าปกติเวลาหนังเริ่มเนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรล่ะ มันจะชอบแบบมีเหมือน production team ว่ามีแบบทีมอะไรบ้างอยู่ตรงไหนตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเนาะ รู้สึกว่าหน้าก็ยังไม่สวย เพราะว่าอะไร โอ้อันนี้ก็แดง เหมือนผีเข้า เอาไว้ข้างหลังละกัน ก็ยังดูสวยกว่า ก็เห็น production team อ้าว วงหมอลำว่ะ ก็งงๆอยู่เหมือนกันว่า อ้าว วงหมอลำเกี่ยวข้องยังไงวะ ก็อ่ะไม่เป็นไรก็ดูๆไปละกัน อ่ะ พอดูๆกันไปปุ๊บก็โอเค ไม่ว่ากัน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเราดูไปสักพักนึง เอ๊ะ มันคือพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เตือนนะคะว่าใครที่แบบไม่ชอบดูฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง ก็จะเหนื่อยนิดนึง แต่ด้วยความที่จะไม่จบขอนแก่น ฟังออกหมดเลย ไม่ต้องมีซับไตเติลตัดซับไตเติลออกไปได้เลย เก๋ๆเนาะก็ฟังออกก็โอเค เรื่องราวก็นักแสดงตัวหลักก็จะเป็น ตุมตามไหมตุมตามเดอะสตาร์เนาะ ใช่ไหม ก็หล่อเลิศ ดีอยากได้ ก็แสดงดีประมาณหนึ่งแต่ story เรื่องอะเราว่ามันน่าเบื่อไป story เรื่องมัน ไม่ชวนอะไม่ชวน อะไรก็ไม่รู้เนาะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้นะ มันออกมาเลยดีนิดนิดนิดคือช่วงแรกคือแบบจะหลับแล้วอะคือมันเหมือนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่งเหมือนอารมณ์แบบ วงดนตรีลูกทุ่งลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนกับ ที่จะไปแบบแสดงโชว์นู่นนี่นั่นแล้วก็จะเป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชาเหมือนการไหว้ครูเป็นครูที่ช่วยปกปักรักษาแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขว่า ถ้าเกิดเธอมาไหว้ฉันนะคือไหว้ Kayaor หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้รู้เนาะไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย ก็จะต้องแบบ ห้ามประพฤติผิดทางกามห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือเรื่องราวดีๆเนาะของคนที่แบบ เป็นนักแสดงเนาะก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งซึ่ง ก็ไม่มีอะไรเรื่องราวก็เล่นไปเล่นไป สิ่งที่ตกใจที่สุดก็คือผี มันมีฉากผีออกมา แต่การที่ผีออกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เอาเรามาดูอันนี้ก่อนคำศัพท์ของคำว่าผีเนาะ คือ spirit spirit ก็คือคำนามที่แปลว่าวิญญาณแปลว่าผีแปลว่า ghost ก็ได้แต่มัน ก็จะใช้แทน ghost ได้นั่นแหละเนาะแต่ว่าแบบเอา spirit ก็จะเป็นแบบ feel วิญญาณมาหลอกหลอนอาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวๆอะไรเงี้ยอ่ะก็ใช้คำนี้แทนได้ ก็คือโอเคมันก็มีผีออกมาเนาะวิญญาณออกมาสิ่งที่ไม่ชอบของเรื่องหนังเรื่องเนี้ยก็คือวิญญาณมันตาสีแดง แดงแบบ แดงเหมือนกับ ไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์อะแกสองดวง อย่างนี้เลยแก เนี่ยอย่างนี้เลยแดงแบบแดงอย่างเงี้ย แดงอย่างเงี้ยแดงอย่างเงี้ย ซึ่งเราว่ามันแดงไปเราว่ามันไม่เลิศเราว่ามันทำให้เลิศกว่านี้ได้มันทำให้น่ากลัวกว่านี้ได้เนาะ แล้วก็จะเป็นฉากของพิธีกรรมเริ่มเรื่องมาจะเป็นพิธีกรรมก็คือ ritual ritual ตัวนี้จะเป็นคำนามเนาะ ritual แปลว่าพิธีกรรม ก็เป็นพิธีกรรมแห่งความเชื่อต่างๆเนาะซึ่งก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อก็คือ faith faith แปลว่าศรัทธาศรัทธาว่ะศรัทธาก็คือเป็นความศรัทธาเชื่อใน Kayaor เนาะ แม่หมอ ในเรื่องของการแสดงก็ใครทำดีเขาก็จะปกปักรักษาใครทำไม่ดีก็ เขาก็จะไม่ช่วยเขาก็จะเหมือนแบบ เป็นการเอาคืนอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติเนาะก็จะมีคำศัพท์คำหนึ่งก็คือ supernatural supernatural ก็คือเหนือธรรมชาติก็ ออกมา ก็เป็นสตอรี่ไปว่าโอเคคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนไม่ดีคนนี้ก็มีเหตุการณ์เป็นไปอะไรเงี้ย อ่ะ ก็จะค่อยๆมีคนที่แบบทำไม่ดีแล้วก็จะเกิดเหตุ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 ซึ่งชอบเจผู้หญิงคนหนึ่งมาก ในเรื่องชื่ออะไรแล้ววะ ชื่อพี่แพรวไหม พี่แหววพี่แววอะไรประมาณอย่างเงี้ยจำไม่ได้ exactly แต่ว่าคือเป็นเจผู้หญิงผมสั้นเป็นนักร้องนมใหญ่มากสวยฉันว่าชีหน้าเก๋ ประมาณนี้ก็ ชีก็เหมือนแบบไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย พอชีไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายปุ๊บก็เป็นไงล่ะก็โดนผีหลอกอะดิ ถูกไหม เจ๊ Kayaor ก็แบบพยายามมาหลอก เนาะประมาณนี้ โอเคเสร็จปุ๊บก็เรื่องราวก็เป็นไปว่าคนทำไม่ดีมันก็โดนผีหลอกโดนไปโดนมาโดนไปเรื่อยๆก็ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยกลัวแบบไม่ค่อยกลัว feel ผีที่ออกมาเพราะมันไม่ได้แห่ มันไม่ได้ jump scare ใส่เราเนาะ แต่ด้วยความที่พอเห็นหน้าผีมันเป็นหน้าดำๆอ่ะเหมือนแบบก้อนถ่านแล้วมีแบบ แสงไฟ แสงไฟอยู่ตรงลูกตาสองดวงที่เป็นสีแดงๆก็จะแบบโอ้อะไรวะ อ่ะก็ดูไป มีช่วงที่อยากหลับด้วยนะเหมือนแบบ feel แบบหลับดีไหมวะคือปกติเนาะเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า ถ้าหนังมันอ่อมเราจะหลับเว้ย ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบคิดว่าแบบ เอ๊ะหรือกูหลับตาดีวะแต่ก็พยายาม ลืมตา เปิดดู ก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้แบบมีความเคารพต่อ Kayaor แบบไม่ประพฤติกฎเนาะมันก็จะมีคำหนึ่งที่ชื่อว่า คำศัพท์ที่แปลว่าการกระทำที่มันไม่ได้เคารพต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรียกว่า disrespect disrespect นะคะเป็น verb ซึ่ง ถ้าเราตัดคำว่า dis ออกก็คือคำว่า respect จะแปลว่าเคารพก็คือการกระทำที่เราเคารพอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเติม dis เข้าไปด้านหน้ามันก็จะมีความหมายว่าไม่ disrespect ก็คือไม่ได้เคารพอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เคารพต่อขยะอขยะอขยะอคายอ้อเนาะขยะอนะคะ ก็ ประมาณนี้ นะคะทีนี้ มันก็พอมันเกิดเหตุการณ์ใดๆทุกอย่างเหตุการณ์ในเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดแบบเหนือธรรมชาติหมดก็คือ supernatural เนาะก็เกิดเหนือธรรมชาติแล้วก็คนที่ไม่ได้ปฏิบัติตามก็ถูกคำสาป สาปให้เป็นอย่างโน้นให้เป็นอย่างนี้ผีเข้าสิงอย่างนั้นมีการแบบนอนอึบ นอนเหมือนสะพานโค้งก็มีตลกดีก็เก๋ๆดูเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ก็ curse แปลว่าคำสาป curse curse แปลว่าคำสาปนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่มันไม่ได้เคารพต่อ Kayaor เนาะเขาก็จะแบบเห็น ผีโผล่มานะคะ การปรากฏตัวของวิญญาณของอะไรก็ตามเราเรียกว่า haunting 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 คือการปรากฏตัวของวิญญาณที่โผล่มาปั๊บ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 อ่ะก็ประมาณนั้น หรือแม้แต่กระทั่งไอ้เจ้าวิญญาณหรือเราเรียกว่าแบบ spirits มันได้เกิดการเข้าสิงนะ possession possession ก็คือการเข้าสิงก็เข้าไปสิงร่างตาดำอะไรเงี้ย ก็ ก็ feel หนังผีไทย เป็น feel เหมือนความเชื่อเข้ามาใส่เนาะ ประมาณนั้น แล้วก็เรื่องราวมันก็เกิดขึ้น มันก็จะมีตัวที่แบบเฮ้ยเหมือนจะเคยดี แล้วสุดท้ายก็หักมุมว่าคนนี้มันเคยทำเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งในอดีต แล้วทำผิดต่อ Kayaor มาก่อน ก็ Kayaor ก็จะมาลงโทษอะไรเงี้ย เกิดเป็นเหตุการณ์ร้ายๆ หรือโศกนาฏกรรมต่างๆ การตายอะไรของอะไรเกิดขึ้นคือ tragedy tragedy ก็คือโศกนาฏกรรม ลืมบอมานะคะ เติมให้ไปหน่อย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ หนังประมาณชั่วโมงครึ่งมั้ง ก็โอเค ถือว่าไม่หลับ แต่ก็ไม่ได้แบบแฮปปี้มาก ก็ไม่ได้แบบว้าวซ่ามาก เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปดูหนังอีกเรื่องนึงมา ก็คือเรื่อง Noise ของเกาหลี คือหนังเกาหลีอะ หนังผีเกาหลีอะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ หนังเกาหลีแทบทุกเรื่องเลยนะที่เข้าอะ เรารู้สึกว่าหนังเกาหลีทำดี ถ้าเป็นหนังผีก็คือทำถึง คือผีโผล่มาแบบ แล้วก็สตอรี่เขาแบบ ดู make sense มากกว่า เนาะ เรารู้สึกว่าเราชอบหนังเมื่อวานที่เราดูมาก ก็คือเรื่องไหนอะ เรื่อง Noise มั้ง Noise เรื่อง Noise มันดีนะ เรารู้สึกว่ามันดี เพราะฉะนั้นก็เราว่า หนัง Kayaor อะก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดสมมติในความคิดเห็นของเรานะ คือมันจริงๆมันทำให้ดีกว่านี้ได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าทำยังไง เพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหนัง แต่โดยรวมที่เราดูหนังมา แทบจะทุกเรื่องที่เข้าโรงอะค่ะ เรารู้สึกว่า Kayaor อะเราให้ประมาณ สัก 4-5 เต็ม 10 เรารู้สึกว่ามันสามารถทำให้ถึงกว่านี้ได้ ผีสามารถทำให้น่ากลัวกว่านี้ได้ ฉาก jump scare สามารถแบบทำให้เราแบบตกใจมากกว่านี้ได้ แต่เรารู้สึกว่าหนังมันแบบมันเอื่อยไปหน่อย แล้วก็มันต้องการที่จะโชว์ความเป็น ลูกทุ่งอีสานนิดนึง แล้วเราแบบเรารู้สึก feel แบบว่า โอ้เราก็โอเคแบบ คือเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบฟังเพลงอะไรแบบนั้น แต่ถามว่าลองฟังได้ไหม ถ้าเราเลือกที่จะไม่ฟังเราก็ไม่ฟังไง แต่ว่าถามว่าในนั้นน่ะ เพลงมันเพราะไหมคนที่ร้องก็เพราะดี ก็ feel แบบ หมอลำอะไรเงี้ยค่ะ อลังการฉากเฉิกอลังการในการเต้น แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ แล้วก็ story ผูกเรื่องไม่ค่อยเลิศ แต่ถามว่าดูไหมก็ดู เนาะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคนดูเยอะนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะเข้าไปดูตั้งแต่ช่วงวันศุกร์วันพฤหัส คนเต็มโรงนะ มันเลยทำให้เราเข้าไปดูไม่ได้ เพราะคนมันเต็มโรง ที่เมเจอร์รัชโยเนี่ย เรารู้สึกว่าคนเต็มโรงเราไม่ชอบไปเบียดกัน ไปดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยช่วงที่แบบคนเต็มโรงก็เลยไปดู Karate Kids อะไรเงี้ย โอ้สนุกนะ ว่าบาป ก็คือจะมีหนังอีกหลายๆเรื่องนะคะที่ดูไปแล้ว แต่ ก็ไม่ได้มารีวิว เพราะว่าไม่ได้อัดฟุตที่ทำ คิดจะทำอันเนี้ย เมื่อวันนี้เลยเนี่ย ช่วงตอน 6 โมงเย็นก่อนที่จะแบบดูหนังจบ แล้วก็แบบคุยแล้วก็แบบอ่ะว่าลองกลับมาทำดูแล้วกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีอะไรทำมีอะไรทำแหละ แต่เรารู้สึกว่า อยากทำ ก็ไหนๆชอบดูหนังอยู่แล้ว ก็เลยเอามาลองเล่าให้ฟัง อาจจะเล่า story ได้ไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้แบบเล่า story ทั้งหมดเป็นการ spoil เพราะว่าเรารู้สึกว่า spoil มันมีเยอะละ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากเอาหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะก็หลาย ๆ เรื่องแหละ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็น EP 2 3 4 5 ก็จะเอาหนังที่เราไปดูเนี่ย เอามาเล่า story แล้วก็ grading score ว่าเราให้เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ แล้วก็หาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามBaanEngอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็จะได้คำศัพท์ไปค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะเรามาทวนคำศัพท์กันก่อน ก่อนที่เราจะไปเนาะ คำแรกนะคะก็เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมนะคะ เป็นคำนามคือ ritual ritual นะคะคำที่สองก็คือศรัทธาเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ faith faith นะคะ คำที่ 3 เป็น adjective บ้างนะคะเอาวางไว้หน้าคำนามอธิบายเหตุการณ์ที่มันเหนือธรรมชาตินะคะ supernatural supernatural นะคะ คำที่ 4 เป็น verb นะคะ เป็นการกระทำที่ไม่ได้เคารพต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ disrespect disrespect นะคะ disrespect นะคะคำต่อไปนะคะเป็นคำนามนะคะ แปลว่าคำสาป curse curse นะคะคำต่อไปนะคะเป็นลักษณะของ verb ที่เติม ing ด้านหลังนะคะ เป็น gerund ทำให้มันเป็นคำนาม แปลว่าการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็คือการปรากฏตัวของวิญญาณก็คือ haunting haunting แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เป็น verb นะคะ เราจะตัด ing ออกนะคะ ก็จะอ่าน haunt haunt นะคะแปลว่า ผีออกมาเออนะคะ คำต่อไปเป็นคำนามแปลว่าเข้าสิง possession possession นะคะ possession นะคะ คำต่อไปก็คือผีนอกจากคำว่า ghost แล้วนะคะ สามารถใช้คำนี้แทนได้นั่นก็คือ spirit spirits และคำสุดท้ายก็คือเป็นคำนามที่แปลว่าโศกนาฏกรรมนะคะ ก็คือ tragedy tragedy นะคะ โอเค let's go เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ EP แรกย้อนกลับมาเจอกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งก็ หายไปนานเกือบ 2 ปีนะคะ กลับมาวันนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนจะยังคิดถึงBaanEngนะคะ แล้วก็จะพยายามทำ story อะไรแบบนี้ขึ้นมารีวิวหนังเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าฟุตที่ไปเก็บบางทีคนเยอะอาจจะไม่ได้เก็บเพราะว่าอายเขาเหมือนกัน เพราะว่าแบบถือกล้องเดินนี้เนาะรู้สึกอายเขาเหมือนกันว่า โอ้อะไรเนี่ย ถือกล้องเดินหน้าโรงหนังตลกอีบ้ามันทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าบางอัน ไม่ได้ อัดฟุตแบบอย่างเงี้ย ก็
วันนี้นะคะ เราจะเปิดช่องใหม่
ก็ค่อยว่ากันนะคะ ก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าจะคิดว่าจะพยายามอัดไอตัวที่เป็นฟุตหน้าโรงก่อนเข้า หรือแบบแม้แต่กระทั่งแบบ เอ้ยดูเสร็จแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงพยายามอัดมาให้ดู เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันก็น่าจะ แบบทำให้แบบ มัน ฟีลแบบไปดูจริงๆไม่ได้ตอแหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวหาว่าแบบอุ๊ยตอแหลตอแหลอะไรเงี้ยอ่ะโอเคพอหอมปากหอมคอกับ EP แรกเนาะ ช่วงต้นอาจจะมีอะไรที่มันแบบติดขัดบ้างแต่ว่าก็นั่นแหละก็คือพอกลับมาทำมันก็จะเป็นฟีลแบบอิลุกขุกขักนะคะก็คือไม่เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างเปิดนู่นนี่นั่นติดบ้างอุ๊ยลืมใส่แบนเนอร์อะไรชัดไม่ชัดก็ขออภัยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ BaanEng กันนิดนึงนะคะย้อนกลับมาทำ Scene and Seen นะคะรีวิวติดศัพท์ กันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจก็เอาไว้เจอกันใน EP ถัดไปคิดว่า EP ถัดไปก็คือวันพรุ่งนี้ คิดว่าจะไปดูหนังอีกเรื่องนึงซึ่งยังไม่ได้ดูก็คือเรื่อง Smurf เนาะSmurf the Movie ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า Smurf จะเป็นยังไงจริงๆจะต้องไปดูแหละ เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำไงแต่ว่าจะไปดูเมื่อไหร่ก็ ขออุบไว้ก่อนไม่อุบไว้ก่อนหรอกก็ลองดูว่าว่างเมื่อไหร่ละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใครอ่ะ